สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านใบเขียว วีซ่า และการแปลงสัญชาติค่ะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสถานะใบเขียว และยังไม่ได้เป็น citizen ของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ต้องการเดินทางออกจากประเทศสหรัฐอเมริกา อยากไปเที่ยวแล้ว อยากต้องการพัก จะเดินทางกลับเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างปลอดภัยยังไงบ้าง ไปฟังเคล็ดลับและรายละเอียดด้วยกันค่ะ ย้ำมากๆนะคะว่าหัวข้อนี้นะคะเป็นการ พูดถึงเรื่องของคนที่ยังมีสถานะไม่มั่นคงในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าสถานะไม่มั่นคงก็คือคนที่ยังมีใบเสร็จคาอยู่ในระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จการขอยืดสถานะขอเปลี่ยนสถานะหรือการปรับสถานะขอใบเขียว ถ้าคุณยังมีสถานะที่ไม่ใช่ผู้ถือใบเขียว และไม่ใช่ US citizen ในประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกๆ ครั้งในการเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาย่อมเกิดความเสี่ยงขึ้นเสมอนะคะ ดังนั้นหัวข้อนี้นั้นนับว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญและดิฉันขออนุญาตย้ำนะคะว่าหัวข้อนี้ในข้อมูลที่เราจะให้ในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลโดยทั่วไป เป็นข้อมูลที่เป็น แนวทางเป็นหลักนะคะ แต่ไม่ใช่ข้อมูลเฉพาะเคสของคุณนะคะ แต่ละเคสนั้นมีความพิเศษของตัวมันเอง แต่ละเคสมีความแปลกแยกออกไป มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะคะ ดังนั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านกฎหมายนะคะ ที่คุณจะนำไปปรับใช้กับเคสของคุณ ถ้าคุณมีความไม่มั่นใจ คุณควรที่จะสอบถามทนายความทางด้าน Immigration ของคุณเองนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศ แล้วจะได้กลับเข้ามาไหม ถ้าเกิดว่าเดินทางออกนอกประเทศ ควรที่จะมีเอกสารอะไรติดตัวไปบ้าง ย้ำนะคะว่าไม่ใช่คำแนะนำทางด้านกฎหมาย และตรวจสอบให้ดีๆกับทนายความทางด้าน Immigration ของคุณค่ะ พร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 1สำหรับคนที่อยากจะเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วทำยังไงจะได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อแรกเช็ควันหมดอายุของพาสปอร์ตนะคะ ในเรื่องพาสปอร์ตนี้นะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ เป็นเรื่องที่เล็กๆมากเลยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางแล้วเช็คด้วยนะคะว่าวันหมดอายุของพาสปอร์ตของคุณนั้น คือวันหมดอายุที่เท่าไหร่ โดยปกติแล้วนะคะพาสปอร์ตของผู้เดินทางจะต้องมีอายุอย่างน้อย 6 เดือนนับจากวันสุดท้ายที่จะได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาถึงวันไหนนะคะซึ่งก็คือ ช่วงที่เราจะได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น คือถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ใบพาสปอร์ตของเราวันหมดอายุจะต้องไม่ใช่ก่อนวันนี้นะคะ ต้องได้หลังจากวันนี้ไป มีข้อยกเว้นด้วยนะคะ มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่เดินทางของประเทศในกลุ่มที่ดิฉันเรียกเล่นๆนะคะว่าเป็นคลับของกลุ่มประเทศที่เกิน 6 เดือนได้นะคะ กลุ่มประเทศเกิน 6 เดือนได้เหล่านี้นั้นเป็นประเทศที่มีการทำสัญญากับประเทศสหรัฐอเมริกา ให้สามารถที่จะใช้พาสปอร์ตเกิน 6 เดือนได้ เอกสารนี้เป็นเอกสารที่ออกมาจากทาง CBP โดยตรงเลยนะคะ ว่าประเทศใดบ้างที่สามารถมีอายุพาสปอร์ตเกิน 6 เดือน ก็ยังได้รับการอนุญาตให้เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นประเทศไทยของเราก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ข้อยกเว้นนี้หมายความว่าอะไรคะ ข้อยกเว้นนี้หมายความว่าถึงแม้ว่าพาสปอร์ตจะหมดอายุแล้ว แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ไปอีกเพิ่มอีก 6 เดือน นับจากวันที่หมดอายุ เพื่อให้ผู้เดินทางสามารถเดินทางกลับไปยังประเทศของตนเองได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 2 นะคะ ตรวจสอบวีซ่าของคุณ ว่าคุณสามารถกลับเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ นอกจากคุณจะต้องเช็คพาสปอร์ตในข้อแรกนะคะ ข้อนี้นะคะพูดถึงวีซ่านะคะ ตรวจสอบวีซ่าด้วยนะคะ เพราะว่าในพาสปอร์ตเราดูวันหมดอายุ ในวีซ่าเราต้องดูด้วยว่า 1. วีซ่าหมดอายุวันที่เท่าไหร่ และ 2. วีซ่านั้นได้รับการเดินทางเข้ามากี่ครั้ง ตัวอย่างของวีซ่าของคุณผู้หญิงคนนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงคำว่า entry มีตัว M อยู่นะคะ ตัว M นั้นหมายถึงการเดินทางเข้าได้หลายครั้ง M คือ multiple นะคะ ดังนั้นผู้ถือวีซ่าที่เขียนตัว M นะคะ ตรงคำว่า entries หมายความว่าคุณสามารถใช้วีซ่าเดินทางเข้าได้หลายครั้ง ในบางคนนะคะก็อาจจะได้รับวีซ่าท่องเที่ยวที่ไม่ใช่ตัว M อาจจะเขียนว่า 1 ครั้งหรือ 2 ครั้ง และช่วงกำหนดระยะเวลาการหมดอายุของวีซ่าอาจจะสั้นกว่านี้ก็มีเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นการที่คุณจะใช้วีซ่าเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาดู 2 จุดนี้เป็นสำคัญนะคะ ว่า 1 วันหมดอายุนั้นคือวันที่เท่าไหร่นะคะ และ 2 เราสามารถใช้วีซ่าเดินทางเข้ามาได้กี่ครั้งนะคะ ดูเงื่อนไขของวีซ่าด้วย เคล็ดลับข้อที่ 3 นะคะ ถ้า USCIS ยังไม่ได้ตัดสินใบสมัครใบเขียวของคุณ คุณจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าคุณจะเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วจะเดินทางกลับเข้ามาไม่มีปัญหาหรือไม่ โดยหลักแล้วเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าผู้สมัครใบเขียวนะคะ มีใบสมัครใบเขียวรออยู่ใน USCIS ซึ่งยังรอการตัดสินอยู่ แล้วผู้สมัครใบเขียวนั้นต้องการเดินทางออกนอกประเทศ ผู้สมัครใบเขียวจะต้องเดินทางออกนอกประเทศพร้อมกับใบอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ จึงจะได้รับการอนุญาตให้เดินทางกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้ มีเพียงบางกรณีเท่านั้นนะคะ ที่เดินทางออกนอกประเทศ แล้วยังสามารถเดินทางกลับเข้ามาได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใบอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศก็ตาม กรณีที่เราจะอธิบายไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 กรณี กรณีที่ 1 ผู้สมัครใบเขียวที่ขอใบเขียวจากการทำงาน ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณถือวีซ่า H1B H4 L1A L1B หรือ L2 อยู่นะคะ ถือวีซ่าประเภทนี้อยู่ และยื่นขอใบเขียวจากการทำงานภายใต้วีซ่านี้อยู่ คุณสามารถเดินทางออกนอกประเทศและกลับเข้ามาได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีใบขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าวีซ่าเหล่านั้นที่เป็นวีซ่าทำงานของคุณที่ถืออยู่ก็จะต้องยังไม่หมดอายุด้วยเช่นกัน และการเดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาของคุณ ก็เป็นการเดินทางกลับเข้ามาเพื่อทำงานภายใต้วีซ่าเหล่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นกรณีที่2นะคะ กรณีที่2คือกรณีของผู้สมัครที่เป็นผู้สมัครหลักของใบสมัคร I-129 และได้มีการยื่นขอเพื่อยืดสถานะชั่วคราว และยังรอการตัดสินจาก USCIS อยู่ การเดินทางออกไปและกลับเข้ามาอีกครั้งก็ไม่ควรที่จะมีปัญหาอะไร ย้ำอีกครั้งนะคะว่าการจะเดินทางกลับเข้ามา คุณจะต้องมีวีซ่าที่สามารถใช้ได้คือหัวข้อที่2ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ หลายๆคนที่สมัครเป็นวีซ่า E2 นะคะ นี่ก็คือใบสมัคร I-129 เช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ การเดินทางเข้ามาคุณต้องใช้วีซ่า ดังนั้นเพียงแค่สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะ อย่างเดียวเท่านั้นยังไม่พอวีซ่าใช้ในการเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าไม่แน่ใจใดๆนะคะ ควรที่จะปรึกษาทนายความทางด้าน Immigration ของคุณค่ะ กรณีที่ 3 ผู้สมัครที่ไม่ควรเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ไม่แนะนำนะคะว่าจะเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา แบ่งออกมาได้เป็น 2 ประเภทนะคะ 1. ประเภทของผู้สมัครที่มีใบสมัคร I-539 ขอยืดสถานะชั่วคราวนะคะ ขออยู่ต่ออีกนิดนึง ขอยืดการอยู่ต่อนะคะ และได้ยื่นใบสมัครไปแล้ว และยังรอการตัดสินจากทาง USCIS อยู่ ถ้าคุณเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา USCIS จะปฏิเสธใบสมัครของคุณ ในกรณีที่ 2 ผู้สมัครที่มีใบสมัคร I-539 หรือ I-129 เพื่อขอเปลี่ยนสถานะชั่วคราวนะคะ อย่างเช่น คนที่เดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเปลี่ยนเป็นสถานะ E2 นะคะ I-129 นะคะ ถ้ามีการยื่นใบสมัครไปแล้ว เพื่อขอเปลี่ยนสถานะชั่วคราว และยังรอการตัดสินจากทาง USCIS อยู่ ในกรณีนี้ไม่แนะนำให้เดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา จนกว่าจะมีการตัดสินใบสมัครของคุณ ข้อนี้สำคัญนะคะ ทั้งในกรณีที่ 3 นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การมีใบสมัครค้างคารอคำตัดสินจากทาง USCIS นั้น หลายครั้งนั้นมีความหมายว่าสถานะของคุณคือยังมีความไม่แน่นอน ยังไม่คงที่ ยังไม่นิ่ง ยังไม่ settle นะคะ ดังนั้นในช่วงที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ถ้าหากว่าคุณมีความไม่แน่ใจ มีความสงสัยแต่อยากกลับไปเที่ยว มีธุระต้องกลับไปประเทศไทยนะคะ แนะนำอย่างมากเลยนะคะ คุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน วีซ่ายังไม่มีความมั่นคง การเปลี่ยนสถานะยังไม่มีความแน่ชัดนะคะ ควรที่จะปรึกษากับทนายความทางด้าน Immigration ของคุณนะคะ ที่ดูแลเคสของคุณอยู่ หรือว่าปรึกษากับทางทนายความ Immigration เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่แน่ชัดในเฉพาะกรณีของคุณค่ะ เคล็ดลับที่ 4 นะคะ เผื่อเวลาไว้ค่ะ เผื่อเวลาไว้ให้ดีนะคะสำหรับการเดินทางออกนอกประเทศ ถ้าหากว่าคุณผ่านข้อ 1 2 3 ที่ดิฉันได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ ข้อ 4 นี้เป็นข้อง่ายๆแล้วค่ะ เผื่อเวลาให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไปสมัครวีซ่าข้างนอกประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ในช่วงนี้นะคะ กงสุลเริ่มกลับมาทำงานเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เต็มที่แล้วก็หลายๆแห่งอาจจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาใบสมัครวีซ่าของคุณนานหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาให้ดีว่าวีซ่าจะได้รับการสัมภาษณ์วีซ่าเมื่อไหร่นะคะ จะตรวจประวัติผู้สมัครวีซ่าเมื่อไหร่จะนานไหมนะคะ ตรวจสอบให้ดีเผื่อเวลาไว้ด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 5 นะคะ ตรวจสอบและเตรียมตัวผ่านด่านตม.เวลาที่เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อเดินทางกลับเข้ามาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ ด่านแรกที่เราจะต้องพบนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตม.หรือ เจ้าหน้าที่ CBP เนี้ยนะคะทำหน้าที่ตรวจพาสปอร์ต ตรวจวีซ่า เก็บลายนิ้วมือถ่ายรูปนะคะ และตรวจสอบเราอาจจะมีการตรวจสอบข้อมูลของเราด้วยการถามคำถามต่างๆ ในการเดินทางเข้ามารวมทั้งวัตถุประสงค์และระยะเวลาในการเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับงาน การท่องเที่ยว วีซ่า หรือว่าระยะเวลาที่จะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในระหว่างขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ตม.ก็จะอาจจะมีการขอตรวจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อปหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ iPad ต่างๆนะคะ สามารถที่จะขอตรวจดูได้ด้วยเช่นกัน ก็เตรียมตัวผ่านด่านตม.เอาไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 6 นะคะ เคล็ดลับข้อสุดท้ายนี้เป็นเคล็ดลับที่ดิฉันได้เคยอธิบายไปแล้วหลายครั้งมากในเรื่องของการเก็บข้อมูล I-94 หรือข้อมูลการเดินทางเข้าประเทศของตัวคุณเองนะคะ ข้อมูล I-94 นั้นเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นข้อมูลที่แสดงหลักฐานว่าคุณได้เดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับอนุญาตให้อยู่ในสถานะอะไรในประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับให้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ค่ะสำหรับในเรื่องของ I-94 นี้นะคะ พอคุณผ่านด่านตม.เรียบร้อยนะคะ สมัยก่อนนั้นเจ้าหน้าที่จะมีการให้คุณกรอกแบบฟอร์ม I-94 ซึ่งเป็นกระดาษนะคะ ให้คุณกรอกตั้งแต่ตอนอยู่บนเครื่องบินเลย อันนี้พูดถึงเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะคะ คุณจะต้องกรอกแบบฟอร์ม I-94 บนเครื่องบินนะคะ พอลงมาก็ยื่น I-94 ให้กับเจ้าหน้าที่ดู เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปุ๊บก็จะ แม็กนะคะ staple I-94 นั้นกับพาสปอร์ตของคุณ แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตของคุณให้เดินทางเข้ามาในประเทศด้วย ต่อมาได้มีการยกเลิกสแตมป์ I-94 แล้วก็ยกเลิกการกรอกไปนะคะ เพราะต้องการให้มีการเปลี่ยนระบบทุกอย่างเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ในบางกรณีนะคะ ในบางสนามบินก็ยังมีการใช้ตราประทับ มีการสแตมป์ I-94 อยู่ในพาสปอร์ตอยู่ด้วย สำหรับคนที่ไม่ได้ตราประทับ I-94 ในพาสปอร์ตนะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเป็นบางสนามบินเท่านั้นนะคะ ที่ยังใช้การประทับตาอยู่บางสนามบินก็คือไม่ประทับตาเลย แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เมื่อผ่านให้เข้าก็เข้าเลย แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของผู้เดินทางเอง ที่ผู้เดินทางจะต้องไปรับเอาใบ I-94 ด้วยตัวเองโดยการไปดาวน์โหลดจากทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ดิฉันได้เคยอธิบายเรื่องของ I-94 แล้วนะคะว่ามันคืออะไร ทำไมบางที่ถึงให้ ทำไมบางที่ถึงไม่ให้ แล้วถ้าจะเอาใบ I-94 ของเราเนี่ยจะไปเอาใบ I-94 ของเราได้จากไหนนะคะ ได้เคยอธิบายไว้แล้วใน EP ที่ 158 ที่ CBP หรือเจ้าหน้าที่ตม.เตรียมลาสแตมป์เข้าประเทศแล้ว เขาจะไม่สแตมป์อีกแล้วนะคะ สามารถไปฟังกันได้นะคะ ในรายละเอียดว่าวิธีการไปดาวน์โหลด I-94 ของตัวเองนั้นทำยังไงคะ คุณทนายสามารถฟังได้ใน EP ที่ 158 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะสำหรับเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างปลอดภัยค่ะ ขอให้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานและเดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับใครก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ยังมีช่องทางทั้ง Facebook IG และ Twitter ด้วยนะคะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ สวัสดีค่ะ